ห้องทำงาน นะ ในห้องทำงานอยู่ไหนเนาะ กุญแจรถ ลูกๆ นักเรียนนะ เข้าตามโต๊ะ ออกตามประตูนะ ปกติถ้าครูหวังย่างมาตรงนี้ ถ้าบ่ทันได้มีคลองหรือบ่มีน้ำ ครู เมื่อวานต้องขออภัยนะคะ สายหลุดไปตอนเช้าค่ะ สายหลุดไปแล้ว อันคลื่นออกไปหน้าบ้านก็บ่ ถ้าแม่นก็ทักทายมาดู ทักทายแม่มาดู ปูเป้เป็นไง สบายดี ตอนนี้อยู่ไสเนาะ ถ้าแม่นปูเป้นี่ ปูเป้ลูกศิษย์ครูหวังนี่ แล้วเพิ่นมาเฮ็ดโรงรถอยู่นี่ แล้วเพิ่นก็เอาน้องข้าวเจ้ามาอยู่นี่ น้องข้าวเจ้าเป็นสุนัขตัวผู้ สวัสดีค่ะยายแปรนะ โอ้ย วันนี้อบอุ่นอีกแล้วนะคะ ยายแปรมาอีกแล้วนะ ทันได้กลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะยายแปรนะ โอ้ย วันนี้อบอุ่นอีกแล้วนะคะ ยายแปรมาอีกแล้วนะ ทันได้กลับบ้านค่ะ บ่ มื้อนั้นไปรวมรุ่นอยู่ทางเทพสถิตนะ เพื่อน ผอ. วารุณีนะ ไปรวมรุ่นอยู่หั่น อากาศเพิ่นดี นพรัตน์นะ สุนสันเขต อันนี้จะจำชื่อได้ แต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันถามข่าวกันเสียนะ สวัสดีค่ะ แม่นบ่ แม่นปูเป้บ่ โอ้ เฮ้ย อิหยังเนาะ นะ เป็นคุณครูอยู่แต่ก็อ่าน เป็นครูภาษาไทยค่ะ แต่อ่านภาษาหมั่นการนะ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าสดๆ กัน ไปบ้านทีนึงก็ไม่ได้เจอ แต่เจอทางเฟซก็ถือว่าไปออกกำลังกาย ว่าสิย่างไปโรงเรียนนะ ย่างไปนะ โรงเรียนกับบ้านเจ้าของก็ห่างประมาณ 5 กิโลค่ะ โอ้ย บอกให้นะ คนได้มองเห็นนะ ขอบคุณมากค่ะ นะ ทางบัวใหญ่เป็นได ทางบัวใหญ่ ทางชลบุรีเป็นจั่งใดเนาะ นะ ได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีม ตั้งค่าโฆษณาดาว เอ้ย ตั้งในหยังเกาะ ในเรียวเนาะ ในเรียว ถูกใจก็สิคอมเมนต์นะ เบิ่งจนจบแล้วก็สิคอมเมนต์ เป็นการให้หมู่ได้นาทีนำเนาะ แล้วก็เป็นนะ ได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีม ตั้งค่าโฆษณาดาว เอ้ย ตั้งในหยังเกาะ ในเรียวเนาะ ในเรียว ไปเฮ็ดอีหยังแหน่ ไปขุดปูนำกัน ไปสอนกุ้งนำกัน เห็นมาอีกแล้วหนึ่ง ไปออกกำลังกาย ว่าสิย่างไปโรงเรียนนะ ย่างไปนะ โรงเรียนกับบ้านเจ้าของก็ห่างประมาณ 5 กิโลค่ะ โอ้ย เพื่อนสนมนี่อยู่อำเภอเมืองค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะ ที่เขามาก่อน แล้วก็อันสาวอุบลนะคะ สาวอุบล มกรากลางๆ เดือนก็สิกินได้นะ น่าสิกินได้ ผู้ใดมักเปรี้ยวๆ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหล นะ หิมะตกบ่ ถ่ายภาพหิมะมาให้ย่าเบิ่งแหน่เด้อ นะ บ่ได้ไปก็ได้เห็นภาพก็นะ คือจั่งได้ ก็ขอนะ เลยไปจนครบนะ จนครบ 60 นาทีนะคะ นะ 60 นาทีนะ พี่เอ นะ ถ้าเป็นป้าทิพย์โทรเบอร์ธรรมดามานะ ครูหวังก็สิกดปิดก่อน แล้วก็โทรกลับป้า แต่เดี๋ยวนี้ป้าทิพย์มีละ ก็หาเสื้อ <laughs> หาเสื้อที่ไม่มียี่ห้อมาใส่นะ ก็นะ สวัสดีตอนเช้าๆ หวัง น่าน เริ่มเห็นนะ เริ่มเห็นดวงอาทิตย์ชัด โพสต์ครูหวังไปในหน้าฟีดสาธารณะเนาะ นะ มีบางวันที่แบบว่า จุดรวมนะ ที่ไกลแน่ก็คือ อันเพื่อน ผอ. แดงนี่แหละที่อยู่ไกล นอกนั้นอยู่ใกล้ๆ กันเด้ เพื่อนน้อย กลับบ้านเฮาทักทายหาแหน่เด้อ สิได้ไปหานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนสายคลังแก้วนะคะ บ่ถ้าแม่นก็ทักทายมาดู ทักทายแม่มาดู ปูเป้เป็นไง สบายดี ตอนนี้อยู่ไสเนาะ ถ้าแม่นปูเป้นี่ ปูเป้ลูกศิษย์ครูหวังนี่ นะ มีคอมเมนต์หลายๆ ในแห่งในช่วงที่เพิ่นดันเพื่อนมาให้หลายๆ นะ มาดัน เจ้าของก็เข้าไปตอบกดถูกใจ ลมก่อน เพราะพัดลมตัวนี้เปิดตั้งแต่เมื่อวาน จำได้เนาะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาแวะให้กำลังใจครู เพิ่นมีไฟอันโซลาร์เซลล์นำเดะเนี่ยนะ โซลาร์เซลล์นะ บ่อยากพาลูกผ่านตรงนี้ เดินทะลุได้นะ แต่ว่าก็สิข้ามเข้าไปในโรงเรียนตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้คือข้ามไปไม่ได้แล้ว เพราะมีน้ำนะคะ มีผักบุ้ง มีอะไรด้วย
มี เฮาก็สิได้คุยกันเนาะ นะ อันเพื่อนชาวเลี้ยวเข้ามาในนี่ก็สิได้ปฏิสัม
บ่อ้อมหนอง เพราะว่าถ้าอ้อมหนองไป ถ้ามีน้องนิน น้องนวลมาพร้อมนะ เขาสิย้าน อันมีมากนะ ขอบคุณทุกสายที่เข้ามา ทุกนะ ทุกโปรไฟล์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครูหวังนะ ขอลงเวที
ตื่นขึ้นมาแล้วกัน อันไปอาบน้ำนะ ไปอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดนอนก็มานอนนะ แล้วก็เผลอหลับไป ก็พิมพ์ไอ้เว้าเอา แล้วก็ส่งมา ส่งข้อความนั้นมา อย่างป้าอยู่ข้างบ้าน ป้าที่ว่าให้เขากำเนี่ย ป้าแดงน่ะ อยู่อันหม่องอันคอกเป็ดนั่น ทันได้แจ้งหยังค่ะ นะ ครูหวังก็ว่าสิออกไปแต่งตัวเลยเด้นี่ สิออก
เด้ ถ้าเบิ่งว่าอันผู้ขับรถพาไป เพิ่นสิพาไปนะ ได้บ่ <laughs> ก็น่าสิได้อยู่เด้ เพิ่นแข็งแรงกลับคืนมาแล้ว
คุณนพรัตน์ ยินดีค่ะ อยู่อุดรค่ะ อุ๊ย นะ คุณนพรัตน์ อันครูหวังก็ นะ ถือว่าใกล้ ผอ.แดงนะ ที่ไกลเนี่ยคือคนคอนสวรรค์ไปอยู่ กทม. นะ คือ ผอ. อัชระ อิฐบล็อกอีกก้อนหนึ่งนะ เขาก็กระโดดข้ามมาได้ เอาเสียงดัง หวัดดีค่ะ อุ้ย
ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะแพ้นะ ก็เลยตัดออกนะคะ ครูหวังขึ้นเวทีตี 5 32 นาที
เล็งกับเวลานำ แล้วก็ได้ย่างแค่หน้าบ้าน ย่างไปหลังหนองไหลแน่ หลังโรงเรียน บ่แม่นหลังหนองไหล ขายของส่งคือยายแปรนี่ล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดขนมแบบเป็นขนมถาดนะ เป็นของหวาน เป็นอิหยังกวนแน่ อิหยังแน่นะคะ เป็น บางครั้งยามแลงอันคุณย่าไลฟ์อยู่ในห้อง เพราะว่าถ้าไลฟ์อยู่ข้างนอกก็เสียงทีวี อันคุณปู่นะ เสียงอันจักเบิ่งหนึ่งแล้วก็เลื่อนไปกดถูกใจอีกจักห้า สาม สี่ ห้า นะ ถ้าบางครั้งถูกใจทุกอัน ถูกตาทุกบวกให้กับครูหวัง หรือว่าเป็นพลังบวกจริงๆค่ะ เห็นเข้ามาดีใจนะ ความรู้สึกดีใจนะ นั่นคือพลังบวกค่ะ เข้าไป โทษ 500 เมตร <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว เอ้า เป็นหยังเนาะมื้อนี้นะ 5 กิโลว่าซั่นนะ ว่าสิอันโพสต์ครูหวังไปในหน้าฟีดสาธารณะเนาะ นะ มีบางวันที่แบบว่า เลยนะ ของเรายังไม่นัดรวมรุ่นกัน หรือจะนัดรวมรุ่นกันที่บัวใหญ่วันงานแต่งอันลูกสาวคุณ เพื่อนหยัง เพื่อนลำไพนี่กะ ห้วยแถลงกะ ผ่านพิมาย ผ่านมานี่กะถือว่าใกล้ค่ะ
ป้า ดวงอาทิตย์งามอีหลีเนาะ ขอบคุณค่ะ นะ ขอบคุณมากเลย สะทน นะ ขอบใจ ขอบใจมาก ขอบใจ